อาจจะแตกช้าหน่อยฐาน เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย OneNightsz นะทุกคน วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ rush อีกหนึ่งรูปแบบนะครับซึ่ง pro player หลายๆคนเนี่ยเขาใช้กันนะโอเคก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดหนึ่งนะทุกคนเออโอเคเมื่อเพื่อนๆกดให้ผมแล้วนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการ rush ในรูปแบบที่ pro player ใช้กันอีกหนึ่งรูปแบบนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับไปลุยกันเลยทีมที่ผมจะใช้นะครับจะต้องเป็นพันธมิตรอีกหนึ่งทีมนะครับซึ่งเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยแต่ว่าคราวนี้เราจะ rush ในรูปแบบที่ไวกว่าเดิมนะครับเอาละเราก็สร้างฐานพลังงานแล้วก็สร้างฐานคนขึ้นมาก่อนนะครับโอเคแล้วก็เอาหมามาเปิดแมปนะครับโอเคนี่ครับเวลาการสร้างฐานแร่หรือว่าการสร้างฐานนะครับพยายามต่อให้มันใกล้กับแร่มากที่สุดนะครับอ่าต่อไปนะครับสิ่งที่เราจะสร้างนั่นก็คือนี่เลย Air Force Command นะครับแทนที่เราจะสร้างโรงรถถังก่อนนะให้เราเนี่ยมาสร้าง Air Force Command นะครับเพื่อเราจะสร้างเนี่ย Rocketeer นะอ่าเอา Rocketeer ไปบุกนะครับแล้วก็วนกลับมาสร้างอ่าโรงแร่อีกหนึ่งโรงนะครับเพื่อจะเอารถแร่อีกหนึ่งคันนะเพื่อให้มันเก็บเงินได้ไวยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการลัดอีกหนึ่งรูปแบบนะครับซึ่งแน่นอนนะครับถ้าเล่นกับคนเนี่ยจะไม่เจอฐานที่เร็วแบบนี้แน่นอน นี่ได้แร่แล้วนะปึ๊บอ่าเราก็ขายโรงเก่าทิ้งไปเลยครับโอเคเอา Rocketeer ไป rush นะครับทำการทำลายโรงรถแร่ก่อนนะเดี๋ยวแล้วก็ถอยออกมาหน่อยนึงครับ พยายามรักษา กำลังพลเอาไว้ครับยิ่งเรามีกำลังพลมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะ ศัตรูก็อาจจะแบบเกรงกลัวนะครับ แล้วก็ไปกำจัดฐานคนทิ้งซะแค่นี้ครับ นี่เราค่อยๆพยายามเล่นนะ อ่าแล้วก็ ลดอ่าฐานฐานแม่นะอาจจะแตกช้าหน่อยฐานแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องตีฐานนี้ก่อนครับแล้วก็ไปลงแร่อีกทีนึงเพื่อไม่ให้เขามีเงินนะเพราะถ้าเกิดเขามีเงินเนี่ยเราเนี่ยสวยได้เลยนะ เนี่ย แล้วก็ยิงฐานลงรถครับ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการเคลียร์ฐานให้หมดครับเราก็จะเป็นฝ่ายชนะ เรียบร้อยนะครับเป็นไงอืม เร็วไหมทุกคน แค่กี่นาทีสามนาทีครับ แพ้ชนะยังไงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูว่าจะทำตามที่เราลองมาได้ไหม มันหน่วงหน่วงไหม ผมว่ามันค่อนข้างจะหน่วง
Construction complete. New construction options.
โอ้ยผมสร้างผิดความจริงต้องสร้างต่อต่อต่อออกมา ไม่เป็นไร
Construction complete. New construction options.
หมามาสักสองตัวแล้วนะ โอ้ได้อยู่สามสี่ตัวก็ได้เนี่ย จี ไอ ออกมา
Unit ready. Unit ready.
พยายามเปิดแมปนะครับ เราจะได้รู้ว่าศัตรู
Construction complete.
ทำอะไรไปบ้างนะ
Options. Building. Unit ready. Unit ready. Unit ready. Construction complete. New construction options.
โอเค ประมาณนี้ แล้วก็นี่
Building.
คนทำไมมีแค่เนี้ยว่าหายไปไหนหมดวะ เอ้ย เอาวะ
Unit ready.
โอเคครับ เดี๋ยวเราสร้างรถถังสักแป๊บหนึ่ง
Building. Unit ready. Unit lost.
โคตรอันตรายครับ บอกเลย
Construction complete. Unit ready.
ไปครับ ต้องไปละ
New construction options. Building. Unit ready.
ตัดลงแร่ให้ได้ก่อน
Unit ready.
มีป้อมสอย
Unit ready. Unit lost. Building. Unit ready.
ทรัพยากรแร่เหรอ
Lens shifters in working condition. Compensating for terrain flux. Readjusting stabilizers. Magnifiers activated. Readjusting stabilizers. New coordinates processed. Estimating distortion error. Resolving target coordinates.
Construction complete.
Compensating for terrain flux.
Unit promoted. Unit lost.
Focusing light energy.
Building captured. Our base is under attack. Unit lost.
Prism sensors stable.
Unit lost. Unit lost.
Focusing light energy. Readjusting stabilizers. Resolving target coordinates. New coordinates processed.
Player defeated.
Resolving target coordinates. Prism sensors stable. Positional data received.
Construction complete. Unit firepower upgraded.
Lens shifters in working condition. Compensating for terrain flux.
Aircraft reporting. Black Eagle reporting. Everything's made to fit.
Building.
New rally point established. Unit ready.
Everything's made to fit. Yep. Yep. On the go.
Unit ready.
Fast and light. Running smooth. On the go. On the go.
Unit ready.
Made for speed.
Unit lost.
Made for speed.
Unit lost. Unit lost.
Commencing assault.
Unit ready. Unit lost.
Weapon ready.
Building.
Prism sensor stable. Estimating distortion error.
Unit ready.
Transformer panels in order.
Fast and light. New coordinates processed.
Unit lost.
Compensating for terrain flux. New coordinates processed.
Unit lost.
Transformer panels in order. Fast and light.
At your service. Let's take 'em out.
Transformer panels in order. Yep. I F V ready. Running smooth. It's a sure shot. It's a sure shot.
Unit lost. Unit lost. Unit lost. Building. Unit ready. Unit ready. Primary building selected. Unit ready. Unit ready. Ore miner under attack. Unit lost. Unit ready. Ore miner under attack.
Let's set up shop.
New construction options. Unit lost. Unit ready.
Black Eagle reporting.
Unit ready. Unit ready.
Gunner in position.
Ore miner under attack. Unit lost. Unit ready. Ore miner under attack. Unit lost. Unit promoted. Unit ready. Building. Insufficient funds. Unit ready.
Sir! Yes, sir!
Structure sold.
Prism sensor stable.
Unit ready.
Compensating for terrain flux.
Unit ready. Unit ready.
I F V ready. Made for speed. We can make adjustments. Made for speed.
Panels charged. Readjusting stabilizers.
Aircraft reporting. Calibrating airspeed. Calibrating airspeed.
Unit ready.
Everything's made to fit. Made for speed.
Unit promoted. Unit ready.
Diopter
Unit promoted.
Readjusting stabilizers.
Unit lost.
Magnifying
Unit promoted. Unit lost.
Focusing light energy. Calculating reflection.
Ore miner under attack.
Compensating. Calculating reflection.
Unit lost. Unit lost.
I F V ready. Made for speed.
Unit armor upgraded. Structure sold.
Standing by. In transit.
Structure sold.
Korea's finest.
Unit ready.
Easy target. Easy target.
Player defeated.
โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้บายบายนะทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ